ครับจากการที่ได้มาปราศัยพบกับ พี่น้องประชาชน ทุกเขตเลือกตั้งของนครพนมในวันนี้นะครับ ก็ทั้ง4เขตก็มีความ แข็งแรงนะครับ แล้วก็ มีความ นิยมชมชอบจากพี่น้องประชาชน จากความรู้สึกนะครับ ก็น่าเชื่อว่า เราก็น่าจะ ประสบความสำเร็จที่จังหวัดนครพนมนะครับ การทำการเมืองแบบสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องไม่พูดถึง เพราะเรายังไม่รู้ใจคนอื่นว่าเขาคิดยังไงเราไม่มั่นใจเราก็ไม่ควรจะพูด มันก่อให้เกิดความเสียหายความเข้าใจผิด และที่สำคัญคือมันอาจจะผิดกฎหมายด้วย ใช่ไหมไม่ฟ้องก็ไม่ได้ เพราะว่า ลูกพรรคเสียหายเยอะจะไปห้ามลูกพรรคไม่ให้ฟ้อง มันก็ไม่ได้ เพราะมันต้องเป็นสิทธิ์ของส่วนบุคคล แต่ผมก็ต้องถือโอกาส มายืนยัน นะครับ กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดนครพนมเพราะเหตุมันเกิดที่จังหวัดนครพนมเป็นครั้งแรก ว่ามันเป็นไปไม่ได้พรรคการเมืองไหนที่ มีเสียงมากที่สุดเขาก็ต้อง จัดรัฐบาลเขาก็ต้องเป็นนายก ถ้าเขามีเสียงมากที่สุดนะครับ เงื่อนไขปี 62 กับเงื่อนไขปี 66 มันคนละเงื่อนไขกัน และผมก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าในขณะที่คุณเศรษฐา ซึ่ง ไม่ทราบว่าได้รับฉันทานุมัติจากพรรค เพื่อไทยหรือเปล่าพูดในฐานะอะไรเนี่ย มาบอกว่าถ้าเลือกพรรค ภูมิใจไทยแล้วพรรคภูมิใจไทยจะไปเอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยอันนั้นยังไม่เกิดนะครับ แล้วก็วันนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็มาบอกแล้วว่าไม่ใช่อย่างนั้นถ้าพรรคภูมิใจไทยมาเยอะ มากเพียงพอพรรคภูมิใจไทยก็ต้อง ดำรงตำแหน่งนั้นเองนะครับ หัวหน้าพรรคก็ต้องเป็นนายก แต่ว่า <laughs> สิ่งที่มันเกิดขึ้น ในปี 62 เนี่ยนะครับ พรรคที่มามากที่สุดคือพรรคเพื่อไทยนะครับ และปี 62 พรรคเพื่อไทยมี แคนดิเดตนายกถึง 3 ท่านนะคือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็คุณชัยเกษมนิติสิริ แล้ว ลืมกันแล้วเหรอ พรรคเพื่อไทยเลือกใครเป็นนายก พรรคเพื่อไทยเลือกตัวแทนจากพรรคอนาคตใหม่คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายกครับ เพราะฉะนั้นไปดูบ้านตัวเองก่อน แต่ว่าตรงนี้ผมเชื่อว่าคนในพรรคเพื่อไทยเห็นก็คงส่ายหัวกันเป็นแถวอะเพราะว่านี่คือการพูดการเมืองแบบ ที่ผมบอกไงไม่มีประสบการณ์ ไม่มีวุฒิภาวะ และไม่รู้ว่ามีอำนาจจะพูดหรือเปล่า ตรงเนี้ยผมว่าคนเดือดร้อนนี่คือพรรคเพื่อไทย คนที่จะฟ้องคือคุณเศรษฐาคือคนในพรรคเพื่อไทยเพราะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับมันชัดเจนแล้วล่ะก็คงไม่ต้องพูดอะไรมาก วันนี้ก็ มาชี้แจงให้ฟังว่าสิ่งที่คุณเศรษฐาพูดถึงพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นถ้าพรรคภูมิใจไทยได้รับเลือกเข้ามามากที่สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยทำพรรคภูมิใจไทย ถ้ามี เสียงมากที่สุด นะครับแล้วสามารถ อยู่ในขั้วของแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วมีเสียงมากที่สุดพรรคภูมิใจไทยก็เป็นนายกแค่นั้นเองนะครับ